ว้าว สวยงามมากครับพี่น้อง
การแสดงโรจนสอนในครั้งนี้นะครับ เรามาภายใต้แนวคิด ยักษ์วัดวังองครักษ์แห่งศรัทธาครับ Ladies and gentlemen, the concept of the performance tonight is Guardians of Sky. จากเทศกาลงานประเพณีท้องถิ่นสู่ความภาคภูมิใจที่สาธารณของโลกอย่างยิ่งใหญ่และสง่างามกับงานประเพณีสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ที่ไม่ใช่เพียงแค่การเล่นน้ำแต่คือสัญลักษณ์ของสายใยแห่งครอบครัว รอยยิ้มในค่ำคืนนี้ครับเหนือฟากฟ้าท้องสนามหลวงนะครับทุกท่านจะได้ร่วมเฉลิมฉลองประเพณีสุดยิ่งใหญ่ไปพร้อมกับ มหาสงกรานต์ World Festival สองพันยี่สิบห้า ครับ Ladies and gentlemen, the logo, as you can see from the sky, is the name of the event, Maha Songkran Overlook Festival twenty twenty-five, a grand celebration of the traditional Thai New Year.
และสำหรับชุดต่อไปคือพญานาคเลื้อยพ่นน้ำเรื่องราวศรัทธาที่อยู่ในจิตวิญญาณของชาวไทยมาช้านาน พญานาคผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ความ ประเพณีที่สืบทอดคู่กับคนไทยมาช้านาน ดังคำกล่าวที่ว่า พญานาค
โอ้โฮ สวยงาม
ครุฑสัตว์ที่เกิดจาก
เป็นอะไรที่แบบปลาบปลื้มมากเลยครับพี่น้องครับ นี่คือความงาม
ครุฑ
กับสิ่งที่ประเทศไทยนะฮะโอ้โฮ
พญานกมนุษย์ลายตัว เป็นสัญลักษณ์สำคัญให้เราคุ้นเคย เพราะนับเป็นตราประจำแผ่นดินไทยในสงกรานต์ครั้งนี้นะครับนางสงกรานต์ก็ถือเป็นหนึ่งอีกหนึ่งที่เสด็จพระราชญาติกับราศีของครุฑอย่างสง่างามเปรียบเสมือนการนำพาศรัทธาความสุขและความเจริญรุ่งเรืองโบยบินเข้าสู่ปีใหม่ไทยอย่างทรงพลังในครั้งนี้นะครับ Ladies and gentlemen, the third one is Kruja, the emblem is the main of the year. Have been a symbol of power. This year, the Songkran Festival is
สวยงาม
และนี่คือศิลปะการต่อสู้
นี่คือมวยไทยนะฮะ ศิลปะการต่อสู้ของคนไทย เป็นศิลปะที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยครับพี่น้องครับ บ่มีชาติใดที่จะสามารถลอกเลียนแบบคือได้ ต้นตำรับ แบบประเทศไทย บอกกันเลยว่าสวยงามครับพี่น้องสวยงามแห้งนะฝรั่งก็ยังมองแบบตาค้างเลยนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทย จัดขึ้นในมหาสงกรานต์นะครับ สองห้าหกแปด อันนี้คือยันนะครับ
ครับ ยันมหาอุดนะครับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในสูงสุดเชื่อกันว่าเป็นคุ้มครองไทยเสริมกำลังและนำไปซึ่งความโชคดีความสุขความมั่นคงเป็นที่กำลังเริ่มต้นครับ Ladies and gentlemen, as you can see right now, symbol Thai called ยันมหาอุด Thai culture symbol will bring you gun and happiness for your life.
รถตุ๊กตุ๊กเล่นน้ำจาก
โอ้โห อันนี้คือรถตุ๊กๆนะครับ
สงกรานต์
รถตุ๊กๆที่มียักษ์นะฮะฉีดน้ำ
ภาพต่อไปจะมาพูดถึงตรงนี้บนรถตุ๊กตุ๊กมาหาสุดแท้ไฮไลท์หนึ่งในการมาเที่ยวเมืองไทยที่ชาวโลกรู้จัก Fire and Tuk Tuk
สำหรับภาพต่อไปนะครับเป็นพระรามสอง
สวยงามครับสวยงามนี่คือประเทศไทยนะ อ่ายิงธนูนะครับโอ้โห ยิงธนูออกมาอย่างได้สวยงามโอ้โหไม่น่าเชื่อนะพี่น้องครับว่านี่คือการบินโดรนที่สามารถใช้โดรน ตั้งหลายพันตัวนะครับเพื่อจะ อ่า ทำให้เป็นรูปภาพนะขนาด แค่เราบินนะฮะสิบตัวยี่สิบตัวก็ยังว่ายากเลยนะครับนี่เป็นพันตัวเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดและก็ชื่นชม
พ่อเองนะ
สวยงามนะฮะเหนือวัดพระแก้ว นี่เมืองแห่งทวยเทพนะฮะเมืองแห่งเทพเทวดา อันนี้น่าจะเป็นยักษ์นะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะฮะ FC บาโบนะฮะและก็ทั่วโลกนะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกับบาโบว่างามบ่พี่น้องเอ้ยงามบ่งามถูกใจบ่นี่คือฝีมือของคนไทย อยากจะบอกให้เลยว่าณมณฑลท้องสนามหลวงวันนี้ ค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ดนะฮะ จนมาถึงวันที่สิบห้า สัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ โอ้โหงามหลายงามหลายพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณเมืองไทยนะขอบคุณประเทศไทยที่มี สิ่งดีๆ ที่นำเสนอออกสู่สายตานักท่องเที่ยวและก็ชาวโลกนะฮะ ได้เห็นวันนี้ประเทศไทยจัดใหญ่จริงๆนะครับ Amazing Thailand นะฮะท่านผู้ชมครับนี่คือ เชิญชวนนะฮะให้ ทุกคนทั่วโลกนะฮะเมื่อได้เห็นนะฮะหรือว่า ได้รับรู้นะฮะอันนี้เป็น Amazing นะ Thailand นะครับ มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ งดงามงดงาม งดงามบ่มีที่ติเลยเนาะพี่น้อง โอ้โห ประเทศไทย เก่งจริงๆเก่งอีหลี เก่งสุดยอด นับถือนะนับถือจากใจเลยนะฮะ บาวเองก็ถือว่าได้เบิ่งนะฮะหลายๆเนี่ยการบินโดรนนะฮะมื้อนี้ก็ได้มาเห็น กับตาเลยเนาะ ถือว่าสุดยอดอีหลี
ครับว่า ครั้งนี้นะครับจะเป็นที่กล่าวขวัญของทั่วโลกและสร้างความประทับใจกับชาวไทย
งดงาม
นักท่องเที่ยวจากทั่ว
งดงามบ่มีที่ติครับ
ประสบการณ์ในประวัติศาสตร์ พร้อมกันนั้นนะครับหากท่านใดมีการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนนะครับในการช่วยติดแฮชแท็กนะครับดังต่อไปนี้ครับ Ladies and gentlemen, before you post your photos or videos on the social media, please add the hashtag.
ฝรั่งยังทึ่งเลยฮะกับสิ่งที่ไทยทำ